เฮ้ยลมหายใจมังกร ว้า เมื่อวานโดเนทท้าทายอำนาจเฮียเปลี่ยนไปครับเปลี่ยนไปเยอะมากเลยครับเงินเงินมาก็วาจาก็เริ่มเปลี่ยนฮะ ธรรมดา เรื่องปกติ เงินมาวาจาก็เปลี่ยนธรรมดา สวัสดีครับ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 ยังเดี๋ยวผมจะใส่ดีมากเลยชุดที่ให้มาดีมากนะครับ ขอบคุณโดเนทป้ามแดงด้วยนะครับร้อนอ่ะ
สวัสดีค่ะ เจ๊หง
สวัสดีครับสวัสดีครับร้อนไม่ไหวแล้ว เจ๊ร้อนมากเลย เดี๋ยวเจ๊เจ๊ถอดแมสก่อนไม่ไหวแล้วร้อน เจ๊ร้อนมาก ลบหมดแล้วเติมปากหน่อย เหนื่อยอีกแล้วกู เขาบอกลบหมดแล้วเติมปากหน่อยเหนื่อยอีกแล้ว
ป้าน้ำแดงมีคู่แข่งละ
ลบหมดแล้วเขาบอกลบหมดแล้วเติมปากหน่อยจัดไป โอเคยัง เหนื่อยอ่ะ
นี่ป้าปากแดง
<laughs> เฮ้ยมันแดงจริงนะทำ
ปากไม่มีพื้นที่ให้แดงแล้วแดงจนเขียวแล้ว
<laughs> ได้แล้ว อะไรอ่ะ มีมือเอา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 ว้ารองเท้านั่งสิบเก้า กดแล้วขอบคุณครับ ขอบคุณโดเนทด้วยนะครับผมบอกแล้วว่า คนในกิวผมมันน่ารัก เต้นโชว์ผมหน่อยวันนี้ยืนได้นะไม่มั่นใจไม่ไม่มั่นใจว่าแต่เป็นเจ๊หงที่แบบว่าเจ๊หงที่แบบว่ามันมันเป็นเจ๊หงที่มีกล้ามหน่อยนะไม่รู้ว่าเจ๊หงตัวจริงเขามีกล้ามหรือเปล่าแต่เป็นเจ๊หงเราเป็นเจ๊หงที่มีกล้ามหน่อยนะครับได้ปะ
ลองลอง
ได้ปะ ได้ปะอย่างนี้ได้ปะเออมันมันมันไม่ใช่เจ๊หงแบบนั้นนะเด็เจ๊หงตัวนั้นมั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 นมีแต่ไขมันนะเด็คนนี้ได้อยู่นะเป็นเจ๊หงที่แบบว่า แบบชอบเล่นกล้ามอะไรเงี้ย เออเอาไว้ทิ่มหน้าคนอะไรเงี้ยเวลาคนกวนนะฮะได้ปะ เออเวลาคนมากวนในช่องไงแบบเอา
ไว้เจ๊ขนออก
เอออ๋อเจ๊ลืมโกนขนรักแร้ดิปิดไว้ก่อนได้ปะล่ะ เออ ช่วงนี้รับงานเยอะไงขอบคุณและขยันโดเนทด้วยขอบคุณครับขอบคุณคนในกิวด้วยครับเจ๊ลืมโกนนะดิช่วงนี้วัดรับวันละสามสี่งานอ่ะลืมโกนปิดไว้ก่อนได้ปะล่ะ เออไม่เป็นไรหนุ่มๆชอบ หนุ่มๆบอกว่ามันเป็นเสน่ห์ของเจ๊เองเออไอเชี่ยกูจะโดนแบนไหมเนี่ย เดี๋ยวก็โดนแบนหรอกเฮ้ยขยันเดียวซะด้วย เปิดทำคลิปสอนแต่งหน้าไหมทำคลิปสอนแต่ง
ใจจู
ทำคลิปสอนแต่งหน้าง่ายกว่าไหมนะ ทำคลิปสอนแต่งหน้าง่ายกว่าไหมขอบคุณครับเฮ้ยดูแล้วโดเนทด้วยดีโอ้โห ไม่งั้นไม่มีแรงนะเนี่ยดูแล้วโดเนทด้วย เออ มาแล้วมั้งกูว่าเขาวิ่งกันอะมาแล้วมั้งแล้วกูไม่ได้ใส่แว่นด้วยไง ดียังดีขึ้นยังไอ้เหี้ยกูนึกว่าลิงแสม
หางตาขาวไปค่ะแปดห้าร้อยห้าสิบห้า
ฮะ ทำยังไงกับหางตาเรา
คอนเทนต์เรียกคนดู
ทำยังไงกับหางตาเรา
เอานิ้วแปะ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 
เอาเอาได้ยังได้ยัง เอาจะเล่นงิ้วนะเว้ยแล้วตอนนี้คือมองไม่เห็นโดเนทละคือมองไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้มองไม่เห็นอะไรเลยก็คือถอดแว่นปุ๊บก็คือ เหมือนเจ๊ตาบอดอะถอดแว่นอะ เฮ้ยนี่เพื่อเงินนี่เราทำได้ขนาดนี้เลยวะ ถามจริงหึ นี่นี่เงินเปลี่ยนนิสัยคนได้ขนาดนี้เหรอขอบคุณ donate จากคนในกิลด์ด้วยนะครับน่ารักมากเลยนะครับขอบคุณที่ donate ถุงมือหลบมาให้นะครับเดี๋ยวเอาไปเล่นดาบหลบซีซั่นนี้แอดแบงค์เล่นดาบหลบนะดีไหม
สู้เขาเขา
<laughs> ดีไหมซีซั่นนี้
เจ้แบงค์
ซีซั่นนี้เล่นดาบหลบดีไหมเล่นดาบหลบเล่นดาบหลบโชว์สวัสดีครับหนุ่มไมมี่สวัสดีครับสู้เขาสู้กับใครอ่ะสู้กับคนดูนี่แหละ ไม่สู้มีสองอย่างที่ต้องสู้ไม่สู้คนดูก็สู้กับ จี เอ็มอ่ะมีสองอย่าง
คู่แข่งเจ้หงเปล่าเนี่ย ห้า
เหนื่อยเหมือนกันนะบางทีต้องมานั่งทำโค้งทำคลิปต้องมานั่งแอปเนี่ยเหนื่อยเหมือนกันนะ เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันนะต้องมานั่งแบบแอปแมนเนี่ยบางทีแบบเหนื่อยนะเว้ย เจ๊หงพูดไงวะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวฮะฮะฮะลมหายใจมังกรฮะ ฮะ
เม้ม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 
ฮะ ฮะ ฮะลมหายใจมังกรกับเจ๊หงอะ เฮ้ยอย่าดูอย่างเดียวดิช่วยกันดูด้วยหาอุทัยทิพย์ใช่ไหม
ดันนมด้วยเจ้
เดี๋ยว อยากเหนื่อยกูอีกแล้ว เหนื่อยกูอีกแล้ว ไอไอดันไม่โดดิเดี๋ยวทุบให้นะไอดันไม่โดเนี่ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก็กูก็โดนแบนหรอก เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดันใช่ไหมดันได้รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ แป๊บแป๊บแป๊บ ต้องหันหลังก่อนถ้าจะให้ดันอ่ะแป๊บนึง อ่ะเรียบร้อย
เอาจริงดิ
เรียบร้อย โอเคยัง
ป้าน้ำแดงถุงเอาไรก่อนดี
<laughs> เฮ้ยลมหายใจมังกร ว้า ว้า ลมหายใจมังกร ฮ่า ฮ่า เป็นไงล่ะเมื่อไหร่ก็เจ๊อ่ะน้อง
แอดป้าป้าน้ำแดง
วันนี้กะมาปล่อยลมหายใจมังกรเต็มที่เอ่อตอนเจ๊เดินเหมือนเจ๊พกกระบอกข้าวหลาม <laughs> เฮ้ยใครแม่นวะ ใครแม่นวะ <laughs> พี่โจ๊กเกอร์บอกว่าตอน <laughs> ตอนเจ๊เดินเหมือนเจ๊พกกระบอกข้าวหลามมาด้วยครับอันนั้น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 เก้ามมของเจ๊เองเจ๊พกไว้ พกไว้ป้องกันตัว <laughs> เอาลมหายใจมังกรไปกินฮ่า
เก็บไว้กินระหว่างทาง
ฮ่า เออเก็บไว้กินระหว่างทางต่อไปขอเฮียเหยาเฮียเหยาคือใครวะ <laughs> เฮียเหยา เจ๊ใหญ่กว่าผมอีกไม่มีใครสู้ผมได้วันนี้มีทุกอย่างครับมีทั้งก้งกล้ามอะไรครับแค่แค่ลุกขึ้นแค่คุณแค่ผมลุกขึ้นคุณก็แพ้ผมแล้ว
เอาวันนี้ไปไงมาไง
วัน วันนี้ใหญ่ทุกส่วนครับ หนึ่งใช่ไหมครับ เอามาละมาเป็นใช่ครับพกมาละไว้ด้วยเผื่อไว้กินตอนหิวครับ เป็นมะละต้มฮะเจ๊หงนากาตาจะไปเมื่อไหร่จะพาไป เออ หนึ่งรอบเจ๊ เออเจ๊กูโดนเตะ เฮ้ยเจ๊โดนเฮ้ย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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเฮ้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 ยเจ๊
สวัสดีครับเจ๊แบงค์
เฮ้ยเจ๊ สวัสดีครับเฮ้ยเฮ้ยช่วยเจ๊หน่อยช่วยเจ๊หน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้ามืดเลยกู
อย่าลมหายใจมังกรบ่อยสิเจ๊แป้งลมหายห้าร้อยห้าสิบ
แป้งมันนะ แม่งแม่งเวลาลมหายใจมังกรนะแป้งแม่งแบบแป้งแม่งหล่นใส่ขาแบบตอนนี้ขาผมขาวไปหมดแล้วอะตอนเนี้ย จากเริ่ม stream ตอนแรกนะแบบแป้งไม่ได้เยอะใช่ปะพอลมหายใจ
จะเอาห้าร้อยหรือครับ
จะเอาห้าร้อย แป้งแม่งแบบแป้งแม่งหายหมดแล้วอ่ะเอ้ยหลังเข้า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 เอ้ยเอ้ยเอาดิเอาดิเดี๋ยวเจ๊เปิดให้เจ๊เปิดให้เดี๋ยวเจ๊เปิดให้
ดับเบิลยู ที เอฟ Pro
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาซับเอามาซับลมหายใจมังไอ้ยกูวิ่งไปบัฟแล้วเจ๊วิ่งไปบัฟไงนี่อ่ะฮ่า ไอ้ไงนี่ไงนี่ไงแล้วเจ๊วิ่งไปบัฟโชว์ไง มาดิมาดิมาดิเขินไปดิเอองงไปดิ เอองงไปดิเอองงไปดิเจ๊บัฟโชว์ไง อ่า เห็นยังเห็นยังเห็นยัง อ่าแล้วเจ๊มีพระเครื่องไง เห็นไหมนะเห็นไหมนะเจ๊มีพระเครื่องเว้ย เห็นไหมนะ อ่า เขาเขาเป็นบุคคลที่อาจจะเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องไม่รู้แต่เจ๊ห้อยพระเครื่องไว้เห็นไหมตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมมาดิก็มาดิหลังเข้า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 หลังโอ้โหเยอะนะนี่เยอะนี่เยอะนี่เฮ้ยทำไมมันไล่เจ๊วะเฮ้ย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 มาไล่กูมาไล่กูมาไล่เจ๊มาไล่เจ๊ เฮ้ย ทำไร เฮ้ยมันล็อกหัวเจ๊วะ เฮ้ยดูดิ ฮ่า อืมไม่โดนอ่ะเมื่อกี้ ทำไมมันไล่เจ๊อ่ะเจ๊หงมา stream ใช่ครับมา stream นะฮะบิงมาจากอ่าบิงมาจากประเทศจริงอ่ะ อ้าวบิงเจ๊บิงมาจากประเทศจริงอ่ะ เจ๊เด่นอ่ะเขาชอบแน่ๆเลย แน่ๆเลยแน่ๆเลย อย่าให้มีครั้งที่สองอย่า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 ให้มีครั้งที่สองสวัสดีครับ <laughs> ขอบคุณสำหรับการโดเนทนะ อย่าให้มีครั้งที่สองนะครับอย่าให้มีครั้งที่สอง เออ คงจริงคงจริงแน่เลยอ่ะ
พี่จุรีไม่อ่านข่าวแล้วเหรอครับ
พี่จุ๋ยไม่อ่านนะ ใครก็มากดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ไม่อ่านแล้วเหรอ เป็นคงเอ๊ะเป็นคงจริงอ่ะ ร้องเพลงจริงไม่ได้เลยอ่ะเออ ฮ่าอุ้ยไม่ตายด้วย เออ เฮ้ยเป็นของไทยเปล่า ของจริงอ่ะ
จีนเตี้ยแน่นอนทรงนี้
ของจริงอ่ะ ของจริงร้องเพลงได้เปล่าอ่ะ นี่เนี่ยวังเพลงอ่ะเดืองซิกซองอ่ะน้ำตะลองอ่ะติงตะลิงอ่ะใครใครดูเจ็ดประจันบานจะรู้จะรู้จักมุกนี้นะ เออนี่มุกนี่มุกเก่าเลยนะเออโอ้ของจริงอ่ะ มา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  ลมหายใจมังกรไอ้มิด ไอ้เชี่ยมิดได้ไงวะ มังกรเจ๊หงพังอาจพังอาจมากครับพังอาจมากเฮ้ยมิดได้ไงอ่ะ กูต้องพิจารณาตัวเองแล้วเนี่ย ไอ้ไอ้ทับหลังมันเท่าไหร่วะกูต้องเติมอีกแล้วใช่ไหมทับหลังมันเท่าไหร่วะ มีถูกถูกไหมทับหลังถูกถูกอ่ะกูต้องซื้อทับหลังใส่อีกแล้ว มีแต่เรื่องเสียเงินน่ะอะไรอ่ะ มีแต่เรื่องเสียอีกแล้วเหรอเฮ้ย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 มาไล่เจ๊มาไล่เจ๊เฮ้ยมาไล่เจ๊ช่วยด้วยช่วยด้วยมาไล่เจ๊เฮ้ยมาไล่กูมาไล่กูลมหายใจมังกร มังกรนี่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 ไง เจ๊แรงปะล่ะ เจ๊แรงปะล่ะเฮ้ยเก๋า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 เจ๊แรงปะล่ะลมหายใจมังกรไอ้เหี้ยเฮ้ยอดร้านเลยอ่ะ มันไล่เจ๊อ่ะเห็นปะเห็นมันไล่เจ๊ปะ กูยิงลงไม่ดี เห็นมันไล่เจ๊ป่ะ
เจ๊ยืนหน่อย
เจ๊ยืนเจ๊ยืนได้นะรอแป๊บนึง เดี๋ยวเนี่ยนะเล่นเล่นเหลี่ยมบักเหลี่ยมบักฮ่า ฮ่า กดไปสาม เออกดไปสามอารมณ์หายใจมังกรเจ๊อะ มังกรเจ๊แรงปะล่ะเอออุ้ยเจ๊ฟันเหลืองด้วยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยสปอนเซอร์สปอนเซอร์สปอนเซอร์ต้องเข้านะสปอนเซอร์เข้าหน่อยไอ้เจ๊เจ๊ฟันเหลืองแม่งเหมือนจริงเกินไปละ แม่งเหลืองแม่งเหมือนยังฟันน่ะ คอสเพลย์เหี้ยอะไรเหมือนยังฟันน่ะ หน้าก็เหมือนเออวิกก็เหมือน แม่งฟันยังเหมือนอ่ะนี่เป็นฟันคอสเพลย์นะ
อีเบียหน่อย
นี่เป็นนี่เป็นฟันนี่เป็นฟันแบบคอสเพลย์ครับผมผมทาสีไว้ให้มันเหลืองๆอะไรเงี้ย เออคนบ้าอะไรคอสเพลย์ฟันอ่ะดูดิ แม่งเหลือนยังฟันอ่ะคิดดูไอ้เหี้ยเหมือนจัดสวัสดีครับพี่เจสันสวัสดีครับสู้ครับพี่ชายสู้ครับ โคตรลงทุนน่ะใครบอกช่องเราไม่ลงทุนนะมึงเฮ้ยลงมาใจบ้างฮ่า ฮ่า ฮ่า เจ๊ลื่นอะไร เกิดบ่อ เฮ้ยเจ๊เกิดบ่อ เดี๋ยวแจกเอ็นเอนี้เดี๋ยวแจกคอร์สฟอกฟัน เดี๋ยว รอดู เฮ้ยเจ๊ลื่นอ่ะเจ๊รับ donate เฮ้ยขอเช่าขอเช่าได้ไหมอ่ะถ้ามันแพงอ่ะทับหลังอ่ะขอเช่าได้ไหมขอเช่าซีซั่นหนึ่งมันแพงมากปะ